สูตรเด็ดอยู่ที่กากหมู วันหนึ่งใช้ประมาณ5 โล ตัวนี้เป็นพริกน้ำส้มธรรมดาพี่ให้ตัดหวานหน่อยนึง จีบอยุธยาครับผมอยู่นี่ประมาณ 5-6 ปีครับผมสูตรมาจากที่บ้านนะครับผมคนที่บ้านเราเคยขายแบบต่อกันมาพี่ ก็มี2อย่างเท่าที่เห็นเนี่ยครับผมขนมจีบกับก๋วยเตี๋ยวหลอดถั่วงอกหัวไชโป๊สับธรรมดาพี่ขนมจีบหมูอย่างเดียวครับผมขนมจีบลูก2 บาทพี่เตี๋ยวหลอดอันละ10
ก๋วยเตี๋ยวหลอดขายยังไง
บาท ก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ทำงานโรงงานพี่อิสระดีอยู่นี่อยู่หน้าศาลากลางประมาณ 9:30 ถึงบ่ายโมงนิดๆแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าในเมืองครับผมอยู่ที่กากหมูนี่แหละครับผมกากหมูเราซื้อที่เขาเจียวสำเร็จแล้วเรามาทำใหม่อีกทีนึงมาทอดใหม่อีกทีนึงแบบนี้คือแบบเอาไว้สำหรับกลับบ้าน
กลับบ้านนี่ก็ให้ถุงขนาดนี้เลยเหรอ
ให้เป็นถุงครับผม
ที่
อันนี้เผื่อสำรองไว้ส่วนมากมีแต่ลูกค้าประจำแหละที่มา ก็มีดัดแปลงเป็นใส่เกี๊ยวทอดใส่กากหมูมีหมดนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นรถแบบนี้ถ้าเป็นมอไซค์แบบนี้จะเป็นกากหมูอย่างเดียว กินง่ายสะดวกดีราคาประหยัดปกติก็อยู่ที่ 30-40 ได้หมดครับผม ทานง่ายนุ่ม ไม่เหนียวมากขนมจีบเป็น หมูล้วน ทั่วไปที่บ้านทำเหมือนกันหมดเลย ออกแบบตรงเดียวกันหมดออกตัวง่ายคล่องว่องไวทำชุดเหล็กอย่างเดียวอีกหม้อหนึ่งเตาเตาถ่านสะดวกง่ายพี่ปกติขายดีก็ขายตลาดนัดอะไรครับผมอยู่ช่วงนี้อยู่นี่ก่อนนะครับผมประจำอยู่นี่ก่อนรอจนกว่าจะมีตลาดนัดเหมือนเดิม ไอช่วงนี้ขายวันละหม้อไปก่อนประทังไปก่อน 3,000 อัพยอดขายทั้งหมดทำงานมันก็แบบได้เป็นเงินเดือนประจำขายของมันก็อิสระอย่างความเสี่ยงขายของคือขายหมดเราต้องขาดทุน แค่นั้นแหละความเสี่ยงมีแค่นี้แหละขายของเหนื่อยพอๆกันพี่แต่อย่างขายของมันเห็นตังค์ทุกวันมันก็ ชื่นใจหน่อยใช่อิสระแล้วเป็นใช่เป็นนายตัวเองบ่ายสองบ่ายสามก็กลับแล้ว
ขนมจีบ40
ใส่ถ้วยในกล่อง
ใส่ถ้วย แล้วเอาก๋วยเตี๋ยวหลอด10 บาท
มาได้ครับผมอยู่หน้าศาลากลางทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์อีก 9:30 ถึงประมาณบ่ายโมงนิดๆครับผมทุกวันครับแฟนเพจชี้ช่องรวยใครผ่านไปผ่านมาก็แวะชิมกันได้ครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ